กานต์ ณัฐชา จากนางแบบสู่นักแสดงเจ็ดสี สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ย กานต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เขาเนี่ยต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่อเวทีต่างๆมาแล้วค่ะ วันนี้ PRvariety จะพาไปทำความรู้จักกับกานต์ ณัฐชา ชยางคานนท์กันค่ะ กานต์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นนางแบบและนักแสดงค่ะ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงนะคะ จากการร่วมประกวดในเวทีไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทนต์ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการนางแบบ และก็เริ่มได้เข้าเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ดสีค่ะ มีผลงานการแสดงละครมากมาย และมีละครครั้งแรกคือเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ ตามมาด้วยเรื่องเสาห้าค่ะ สวยน่ารักแบบนี้นะคะ แต่บอกเลยว่าดีกรีไม่ธรรมดาค่ะ จบปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ และรัฐศาสนศาสตร์ สาขาวิชาการระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ด้วยความที่เป็นกานต์ ณัฐชานะคะ บอกเลยว่าไม่ง่ายที่พูดไปแล้วเนาะ การที่เขาได้มาเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกนะคะ กานต์เนี่ยสารภาพว่ารู้สึกมีแรงกดดันอย่างมากค่ะ แต่ถือเป็นโชคดีที่ทั้งผู้จัดละคร ผู้กำกับ รวมถึงเพื่อนนักแสดงเนี่ยพากันให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือตลอดส่วนคอมเมนต์ด้านลบนะคะ กานต์เนี่ยบอกว่าบางเรื่องเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง แต่เราเก็บเอามาคิดเยอะจนวันหนึ่งเราไม่ไหว แต่ตัวเขาเองนะคะก็เชื่อว่าความพยายามจะไม่มีวันสูญเปล่าค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะบอกเลยว่า mindset เขาดีมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเหตุการณ์อะไรก็ผ่านพ้นไปได้ ถึงแม้จะมีท้อบ้าง แต่นางเนี่ยไม่ถอยแน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset